สวัสดีครับ สวัสดีนักศึกษาทุกท่านนะครับ เอ่อวันนี้ก็กลับมาพบกับอาจารย์อีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับเรามาขึ้นกันในหัวข้อของประเภทและลักษณะของงานขายนะครับ งานขายเนี่ยถือว่าเป็นหัวใจสำคัญของธุรกิจเลยนะครับ เนื่องจากงานขายเนี่ยเป็นการนำเสนอสินค้าโดยตรงต่อผู้บริโภค เป็นแหล่งรายได้ให้องค์กร หรือว่าเป็นตัวชี้วัดถึงความสำเร็จขององค์กรนะครับ สินค้าที่ผลิตออกมาเนี่ยจะได้ดีมีคุณภาพมากแค่ไหนก็ตามนะครับ ถ้าสินค้านั้นไม่ได้การขาย หรือว่าไม่ได้องค์กรธุรกิจนะครับ ก็จะประสบความล้มเหลว และไม่สามารถเจริญเติบโตได้นะครับ ในทางตรงกันข้าม สินค้าใดที่ขายได้มีคุณสมบัติตรงกับความต้องการของผู้บริโภค หรือว่าองค์กรนั้นๆนะครับ ธุรกิจนั้นก็เจริญเติบโตอย่างต่อเนื่องนะครับ ในหัวข้อถัดมานะครับ นั่นก็คือในส่วนของประเภทและลักษณะของงานขายนะครับ เราจะแบ่งเป็นสองหัวข้อใหญ่ๆนะครับ นั่นก็คือหัวข้อแรก งานขายที่แบ่งตามระบบการจัดจำหน่ายนะครับ แยกเป็นระบบของการขายตรงนะครับ และระบบผ่านตัวแทนคนกลางนะครับ และอีกหนึ่งหัวข้อนะครับ นั่นก็คืองานขายที่แบ่งตามลักษณะงานนะครับ จะแบ่งเป็นงานขายที่ใช้พนักงานขาย แล้วก็งานขายที่ไม่ใช่พนักงานขายนั่นเองนะครับ สไลด์ถัดมานะครับ จะเป็นงานขายที่แบ่งตามระบบการจัดจำหน่ายนะครับ ในหัวข้อนี้นะครับ งานขายที่แบ่งตามระบบการจัดจำหน่ายนะครับ เราจะแยกเป็นสองประเภทย่อยนะครับ เรามาดูในส่วนของประเภทแรกกันเลยนะครับ นั่นก็คือในส่วนของระบบการขายตรงนั่นค่ะ นั่นเองนะครับ ในส่วนของหัวข้อถัดมานะครับ นั่นก็คือเป็นระบบการขายตรงนะครับ ระบบการขายตรงเราแบ่งเป็นหนึ่งเลยนะครับ นั่นก็คือการขายสินค้าตามบ้านนะครับ อันนี้จะเป็นรูปแบบการขายโดยตรงเลย เพราะเป็นวิธีการขายที่พนักงานขายจะต้องเข้าพบกับลูกค้าโดยตรงนะครับ ซึ่งมีรูปแบบของการขายที่แตกต่างกันออกไปนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของการขายแบบตัวต่อตัวนะครับ เป็นการที่พนักงานขายเนี่ยเสนอสินค้าให้กับลูกค้านะครับ เป็นรายบุคคลเลย หรือว่าจะเป็นในส่วนของการขายแบบการจัดงานปาร์ตี้นะครับ จะเป็นการที่พนักงานนะครับ ไปที่บ้านของลูกค้าแล้วเชิญเพื่อนบ้านนะครับ เข้าร่วมงานปาร์ตี้ แล้วก็จะมีการสาธิตการซื้อสินค้าหรือว่าการขายนะครับ อีกอย่างหนึ่งนั่นก็คือการตลาดเครือข่ายนะครับ จะเป็นการขายทางตรงวิธีหนึ่งนะครับ ซึ่งบริษัทจะคัดเลือกนักธุรกิจนะครับ อิสระที่ทำหน้าที่เป็นผู้จัดจำหน่ายนะครับ สินค้าของบริษัทเนี่ยจะคัดเลือกผู้จัดจำหน่ายรายย่อยเองนะครับ และในส่วนของหัวข้อต่อมานะครับ นั่นก็คือการขายโดยไปรษณีย์นะครับ โดยผู้ขายจะส่งภาพตัวอย่างสินค้านะครับ ไปให้ลูกค้าสั่งซื้อทางไปรษณีย์นั่นเองนะครับ หลายๆคนก็เคยอาจจะได้รับในส่วนของการขายโดยไปรษณีย์มาบ้างแล้วนะครับ และการขายอย่างสุดท้ายนะครับ นั่นก็คือในส่วนของการขายโดยใช้โทรศัพท์นะครับ ซึ่งจะเป็นการนำเสนอขายสินค้าหรือบริการนะครับ โดยการติดต่อสื่อสารทางโทรศัพท์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของอาจจะเป็นบัตรเครดิต หรือว่าเป็นประกันอุบัติเหตุนะครับ ซึ่งหลายๆคนอาจารย์เชื่อว่าอาจจะถูกโดนสายพวกนี้นะครับ โทรเข้ามาสอบถามบ้างนะครับในส่วนของสไลด์นี้นะครับ ก็จะเป็นในส่วนของรูปแบบการขายตรงนะครับ เราจะมีด้วยกันทั้งหมดนะครับ สามแบบนะครับ อย่างแรกเลยคือการขายตรงแบบชั้นเดียวนะครับ คืออะไร คือการขายแบบเคาะประตูบ้านถึงผู้บริโภคโดยตรงเลยนั่นเองนะครับ ในส่วนของอย่างที่สองนั้นก็คือการขายตรงแบบหลายชั้น นั่นก็คือการที่พนักงานขายสินค้านะครับ จากผู้ประกอบธุรกิจนะครับ นำไปขายให้ลูกค้านะครับ และขายส่งให้ทีมงานขายนะครับ และอีกอย่างหนึ่งนะครับ นั่นก็คือการขายตรงแบบพีระมิดนะครับ นั่นก็คือการ เอ่อ ทำเป็นรูปแบบนะครับ การลงทุนที่เป็นที่ผู้เป็นสมาชิกนะครับ จะได้รับผลตอบแทนหรือว่าเปอร์เซ็นต์จากเงินลงทุนนั่นเองครับในหัวข้อนี้นะครับ หรือว่าในสไลด์แผ่นนี้นะครับ จะพูดคุยกันในส่วนของประเภทของพนักงานขายนะครับ ซึ่งประเภทของพนักงานขายนะครับ เราได้แบ่งเป็นสองรูปแบบใหญ่ๆนะครับ นั่นก็คืออย่างแรกเลย นั่นก็คือแบ่งตามระดับการทำงานนะครับ หนึ่งคือแบ่งตามระดับการทำงาน ส่วนอย่างที่สองนะครับ นั่นก็คือแบ่งตาม ลักษณะประเภทงานนะครับ เพราะฉะนั้นประเภทของงานขายนะครับ พนักงานขายเราจะแบ่งเป็นสองรูปแบบนะครับ ในส่วนของสไลด์ถัดมานะครับ ถ้าเราจะแบ่งตามระดับการทำงาน อย่างแรกเลยนะครับ ที่เราแยกได้นั่นก็คือพนักงานขายของผู้ประกอบอุตสาหกรรมนะครับ โดยพนักงานขายประเภทนี้จะเสนอขายสินค้าแก่ผู้ประกอบการอุตสาหกรรมนะครับ อย่างที่สองคือพนักงานขายแก่พ่อค้านะครับ คือพนักงานขายสินค้าคนกลางที่ซื้อสินค้าไปขายอีกต่อหนึ่งนั่นเอง ในส่วนของเอ่ออย่างที่สามนะครับ นั่นก็คือพนักงานขายปลีกนะครับ คืองานขายแก่ผู้บริโภคโดยจำหน่ายสินค้าโดยตรงแก่ผู้บริโภคเป็นคนสุดท้ายนะครับ ในส่วนของหัวข้อถัดมานะครับ นั่นก็คือแบ่งตามลักษณะประเภทงานขายนะครับ ข้อหนึ่งเลยนั่นก็คือพนักงานขายในงานอุตสาหกรรมนะครับ จะเป็นงานขายประเภทนี้นะครับ พนักงานขายจะต้องมีความรู้ความสามารถเฉพาะด้านเกี่ยวกับสินค้าที่เสนอขายนะครับ ต่อมานะครับเป็นพนักงานขายในการขายส่งนะครับ คืองานขายที่ขายสินค้าในปริมาณมากๆและหลายชนิดนั่นเอง ในส่วนของหัวข้อที่สามนะครับ นั่นก็คือพนักงานขายปลีก นั่นก็คือสามารถแบ่งออกเป็นหลายประเภทเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของพนักงานขายในร้าน หรือว่าพนักงานขายสินค้าเฉพาะอย่าง หรือว่าจะเป็นพนักงานขายสินค้าตามบ้านนะครับ หรือว่าเป็นพนักงานขายสินค้าตามเส้นทางนั่นเองนะครับ ในส่วนของสไลด์นี้นะครับ จะเป็นในส่วนของงานขายที่ไม่ใช้พนักงานขายนะครับ คืออะไร ข้อแรกเลยนะครับ จะเป็นการโฆษณานะครับ ลักษณะของการโฆษณาเนี่ย ก็คือจะเป็นกิจกรรมที่ใช้สื่อสารมวลชน เผยแพร่ข้อมูลข่าวสารนะครับ ในตัวสินค้าและบริการนะครับ กับกลุ่มเป้าหมายอย่างกว้างขวาง แล้วก็รวดเร็วนะครับ ทำให้เข้าถึงพร้อมกันและทั่วถึงนะครับ อย่างที่สองเลยนะครับ นั่นก็คือการจัดแสดงสินค้านั่นเอง ซึ่งการจัดแสดงสินค้านะครับ จะเป็นช่องทางชั่วคราวสำหรับการนำเสนอหรือว่าสาธิตนะครับ ในการขายสินค้าแก่ลูกค้านะครับ ในส่วนของการจัดงานแสดงสินค้านะครับ มีหน้าที่อยู่หลักๆเลยเนี่ย หก ประการนะครับ หนึ่งเลยต้องการให้บริการแก่ลูกค้าปัจจุบัน สองเลยสามารถระบุกลุ่มเป้าหมายได้ชัดเจนเลยนะครับ เช่นแบบงานมอเตอร์โชว์หรือว่างานหนังสือ อย่างที่สามเลยนั่นก็คือแนะนำสินค้าใหม่หรือว่าสินค้าเก่าที่ควรปรับปรุงนะครับ อย่างที่สี่ทำการรวบรวมข้อมูลเกี่ยวกับสินค้าใหม่ของคู่แข่งนะครับ ข้อห้ารับใบจองสินค้าจากกลุ่มเป้าหมาย ข้อหกส่งเสริมภาพลักษณ์ให้กับสินค้าและบริษัทนะครับ ส่วนข้อเจ็ดนะครับจะเป็นการประชาสัมพันธ์บริษัทด้วยต้นทุนที่ค่อนข้างที่จะต่ำนั่นเองนะครับ และอย่างสุดท้ายนะครับนั่นก็คือการส่งเสริมการขายนะครับ นั่นก็คือเป็นการกระตุ้นยอดขายของสินค้าหรือบริการนะครับ โดยการจัดกิจกรรมทางการตลาดนะครับ เช่นอะไรบ้างที่เราพบเจอกันในปัจจุบันบ้างนะครับนักศึกษา หนึ่งเลย ลด แลก แจก แถม ถูกไหมครับ เพราะว่าสิ่งเหล่านี้นะครับจะเป็นในส่วนของรูปแบบของการส่งเสริมในการขาย การขายคืออะไร การตกแต่งจุดขาย คูปองลดราคา ของตัวอย่าง ของแถม ของแจก การลดราคา หรือว่าการชิงโชคนั่นเองครับ ซึ่งสิ่งต่างๆเหล่านี้นะครับ จะเป็นปัจจัยหนึ่งที่ทำให้ชักจูงผู้บริโภคได้นั่นเองนะครับ มาถึงในส่วนของสไลด์สุดท้ายของบทนี้นะครับ ทำไมงานขายถึงเป็นหัวใจของธุรกิจนะครับ หลายๆคนเลยอาจจะเล็งเห็นถึงหัวใจสำคัญของธุรกิจนั่นก็คือในส่วนของงานขายนั่นเอง เพราะว่าในยุคของการแข่งขันนะครับ ที่ค่อนข้างที่จะรุนแรงความสามารถทางการตลาดทางการขายนะครับ จะเป็นทักษะที่สำคัญที่จะทำให้กิจการนั้นนะครับ อยู่รอดได้นะครับ ผู้ประกอบการนะครับจะต้องแสดงฝีมือในด้านนี้ให้เห็นชัดเจนเลยว่าตนเองเนี่ยรู้วิธีการที่จะนำเสนอหรือว่านำสินค้าบริการเนี่ยเข้าสู่ตลาดให้ประสบผลสำเร็จได้อย่างไรนะครับ หลายๆคนอาจารย์เชื่อว่าเราทุกคนก็น่าจะมีความฝันอยู่แล้วแหละนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของในด้านใดก็ตามนะครับ ขอแค่เรามุ่งมั่นที่จะเดินตามความฝันของเรานั่นเองนะครับ